ทางด้านของเพนตากอนนั้นได้มีการกล่าวในแถลงการว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงมุ่งมั่นครับที่จะป้องกันไม่ให้อิหร่านและนักรบตัวแทนของอิหร่าน จะหาประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวหรือแม้แต่จะมาขยายสถานการณ์ที่มันลุกลามบานปลายออกไป สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังคงเตือนว่าหากอิหร่านหรือแม้แต่กลุ่มนักรบนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเนี่ย จะมีการหาโอกาสในช่วงเวลานี้ครับบุกเข้ามาโจมตีบุคลากรของสหรัฐหรือแม้แต่ผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกาจะมีการใช้ทุกมาตรการทุกอย่างนะครับที่มีความจำเป็นในการมาปกป้อง ผลประโยชน์ของสหรัฐหรือแม้แต่บุคลากรของสหรัฐครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับก็มาชมกันต่อครับเรื่องของประเด็นความร้อนแรงที่มันเกิดขึ้นในแถบของตะวันออกกลาง ตอนนี้ก็ต้องขอบอกว่า เริ่มที่จะทำการหึ่มกันแล้วฮะในแต่ละฝั่ง ไม่ใช่เฉพาะอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์เท่านั้นนะครับ แต่ยังรวมถึงกลุ่มใหญ่ด้วยครับเช่นอิหร่านหรือแม้แต่สหรัฐอเมริกา หลังจากที่อิสราเอลนั้นก็มีการหว่านแหนะฮะไปโจมตีกลุ่มนักรบต่างๆที่มองว่าได้รับการสนับสนุนที่มาจากฝั่งของอิหร่านนั่นเอง ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ การโจมตีตลอดที่ผ่านมานี้นะครับมันมีการสอดประสานข้อมูลอะไรต่างๆอิสราเอลนั้นเวลาที่จะทำการโจมตีฮิซบอลเลาะห์นั้นเขาได้มีการวางแผนอย่างเป็นระบบระเบียบ แล้วก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเด็ดขาดมีความแม่นยำดูได้จากอะไรครับ ก็เริ่มตั้งแต่การไปตัดสัญญาณสื่อสารเป็นพวกวิทยุติดตัวหรือแม้แต่พวก วิทยุสื่อสารมือถือ ก็ต้องถูกจัดการการกระทำแบบนี้ก็เพื่อต้องการไป ตัดการสื่อสารระหว่างกลุ่มนักรบครับที่อาศัยเป็นวงกว้างในแถบของเลบานอน และหลังจากการตัดการสื่อสารแล้ว สิ่งที่อิสราเอลกำลังกระทำก็คือการไปเล่นงานตัวบุคคล ที่เป็นระดับสั่งการ แล้วก็สามารถจัดการด้วยความแม่นยำจนกระทั่งเหตุการณ์เนี่ยก็นำมาสู่ การไปเล่นงานแกนนำคนสำคัญก็คือนายนัสรุลเลาะห์นั่นเองเพื่อต้องการไปสกัดยับยั้ง ไม่ให้ฮิซบอลเลาะห์นั้น ทำการโจมตีอิสราเอลแต่มันก็ได้ผลครับ และการโจมตีเนี่ยเห็นได้ว่าอิสราเอลเขารู้ได้ว่า พื้นที่เป้าหมายที่เขาต้องการจะเล่นนั้น มันมีบุคคลสำคัญนะครับกี่คน และใครบ้าง เขารู้หมดฮะโดยมีการส่งเครื่องบินขับไล่ครับแล้วก็มีการติดตั้งพวกระเบิด bunker buster ก็แปลว่าเขามีเทคโนโลยีที่มันซับซ้อน ที่สามารถระบุตัวตนได้เลยว่าหลังจากการตูมตามไปแล้วครับ มันจะต้องมีคนเนี่ยกี่คนที่เขาต้องการและเขาเนี่ยรู้ถึงว่าสัญญาณชีพเลยฮะว่าใครเนี่ยถูกจัดการแล้วหรือว่าใครรอดจากการถูกจัดการ อิสราเอลเนี่ยน่าจะมีการรวบรวมข้อมูลแบบนี้ มาอย่างช้านานแล้วครับจนกระทั่งก็เลยเปิดปฏิบัติการครั้งใหญ่ขึ้นมา จนทำให้หลายฝ่ายเนี่ยก็เกรงว่ามันจะเกิดเรื่องของสงครามใหญ่ถึงแม้ว่า ผู้นำฮิซบัลเลาะห์นั้นได้มีการถูกจัดการไปแล้วก็ตามแต่ ทีนี้มันก็ต้องเหลือตัวเล่นหลักแล้วฮะนั่นคืออิหร่านแล้ว มันถึงเวลาแล้วครับที่อิหร่านเนี่ยจะต้องออกโรงเองครับเพราะว่าลูกน้องเบอร์หนึ่งเนี่ยต้องถูกจัดการไปแล้ว อิหร่านจะอยู่นิ่งเฉยต่อเรื่องนี้ไม่ได้ครับ จนกระทั่งครับผู้นำของอิหร่านนั้นก็ได้มีการออกมาประกาศว่าพวกเขาจะต้องทำการล้างแค้นอย่างแน่นอน แต่ว่าแค้นเก่านะฮะยังไม่ได้มีการชำระเลย แล้วแค้นใหม่เนี่ยก็จะต้องมีการตามอีกครับ ท่านผู้ชมครับเรื่องนี้สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็มีการประเมินสถานการณ์เอาไว้ล่วงหน้าแล้วครับ เพราะว่าตลอดปฏิบัติการที่ผ่านมาเนี่ยมีความเชื่อมั่นได้ว่าอิสราเอลกับสหรัฐมีการพูดคุยกันว่าปฏิบัติการของอิสราเอลเนี่ยจะจัดการในรูปแบบไหนและสหรัฐอเมริกาจะทำอย่างไร ตลอด1เดือนที่ผ่านมานี้ครับสหรัฐอเมริกานั้น ได้มีการส่งกำลังทหารเข้ามายังเขตตะวันออกกลางส่งเครื่องบินขับไล่เข้ามาและก็ส่งเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะการที่สหรัฐอเมริกาส่งแบบนี้เพื่ออะไรไหมฮะก็เพื่อต้องการไปสกัดขัดขวางอิหร่านนั่นเองอารมณ์ของมันก็ประหนึ่งว่าอิสราเอลมีหน้าที่หนึ่งก็คือการไปจัดการ กลุ่มนักรบสาขาที่เป็นตัวแทนของอิหร่าน ก็ไล่เลียงกันไปครับตั้งแต่ฮิซบัลเลาะห์กลุ่มนักรบที่อิรักในซีเรียหรือแม้แต่ในเยเมนเป็นหน้าที่ของอิสราเอลส่วนอิหร่านสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะเป็นคนคอยจัดการเอง เพราะว่าสหรัฐอเมริกานั้นได้มีการออกโรงเตือนอิหร่านอย่างชัดเจนว่า หลังจากที่นายนัสรุลเลาะห์เนี่ยนะครับถูกจัดการโดยอิสราเอลไปแล้ว อเมริกาก็ต้องการจะสื่อว่าอิหร่านอย่าได้กระทำอะไรที่มันบูมบาม ทุกครั้งที่ผ่านมาครับแกนนำเนี่ยถูกจัดการมันก็จะมีกลุ่มนักรบครับที่คอยได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านก็มักจะมีการบุกเข้ามาโจมตีฐานทัพอากาศสหรัฐ บนดินแดนของอิรัก หรือแม้แต่ฐานทัพสหรัฐในแถบของตะวันออกกลางมันก็ปรากฏเป็นข่าวมาแล้วครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยจึงได้มีการประกาศความพร้อมครับที่จะส่งทหารไปยังเขตตะวันออกกลางเพิ่มเติม แล้วก็มาตรการในการสนับสนุนทางอากาศเพื่อเป็นการเตือนอิหร่านว่าอย่าทำการโจมตีเด็ดขาด รัฐบาลสหรัฐนั้นก็ต้องการจะมายับยั้งครับไม่ให้อิหร่านเนี่ยขยายขอบเขตความขัดแย้งออกไป แล้วเรื่องนี้ครับก็ได้รับการเปิดเผยที่มาจากโฆษกเพนทากอนนะครับ วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็บอกว่าสหรัฐอเมริกานั้นกำลังเพิ่มขีดความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศ ไปยังภูมิภาคตะวันออกกลาง แล้วก็มีการเตรียมกำลังทหารให้พร้อมมากขึ้น ที่จะทำการส่งกำลังไปยังภูมิภาคนี้ครับแล้วก็เตือนอิหร่าน ไม่ให้ขยายวงความขัดแย้งที่มันเพิ่มขึ้นถึงแม้ว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยมันจะมีความคุกรุ่นก็ตามแต่ ทีนี้การประกาศครั้งนี้ก็มีขึ้น2วันนะฮะหลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐ ได้มีการสั่งให้กระทรวงกลาโหมนั้นมีการประเมินท่าทีในแถบของตะวันออกกลางท่ามกลางความกังวลที่มันเกิดขึ้นหลังจากที่อิสราเอลนั้นได้มีการเข้าไปจัดการนายฮัสซัน นัสรุลเลาะห์แกนนำของกลุ่มฮิซบอลเลาะห์ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนที่มาจากอิหร่านอาจจะทำให้อิหร่านนั้นแสดงความไม่พอใจแล้วก็อาจจะมีการเปิดปฏิบัติการตอบโต้ทางทหาร ทางด้านของเพนตากอนนั้นได้มีการกล่าวในแถลงการว่าสหรัฐอเมริกานั้นก็ยังคงมุ่งมั่นครับที่จะป้องกันไม่ให้อิหร่านและนักรบตัวแทนของอิหร่าน จะหาประโยชน์จากสถานการณ์ดังกล่าวหรือแม้แต่จะมาขยายสถานการณ์ที่มันลุกลามบานปลายออกไป สหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ยังคงเตือนว่าหากอิหร่านหรือแม้แต่กลุ่มนักรบนะครับที่ได้รับการสนับสนุนจากอิหร่านเนี่ย จะมีการหาโอกาสในช่วงเวลานี้ครับบุกเข้ามาโจมตีบุคลากรของสหรัฐหรือแม้แต่ผลประโยชน์ของสหรัฐในภูมิภาคตะวันออกกลาง สหรัฐอเมริกาจะมีการใช้ทุกมาตรการทุกอย่างนะที่มีความจำเป็นในการมาปกป้อง ผลประโยชน์ของสหรัฐหรือแม้แต่บุคลากรของสหรัฐครับ แถลงการที่มาจากกระทรวงกลาโหมสหรัฐก็ไม่ได้มีการชี้เบาะแส หรือว่าขนาดขอบเขตยังรวมถึงว่าการส่งกองกำลังทางอากาศครั้งใหม่นี้ ส่งไปเป็นจำนวนเท่าไหร่ หรือแม้แต่ส่งกำลังพลเท่าไหร่เพียงแต่ว่าสหรัฐอเมริกาสามารถที่จะเสริมกำลังความสามารถในการสนับสนุนทางอากาศในเชิงป้องกันเพิ่มเติมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้ครับ ในประเด็นที่นายนัสรุลเลาะห์ต้องมีการถูกจัดการไปนั้นก็มีการถูกจับจ้องนะฮะโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงทำเนียบขาว ก็ได้มีการจับตามองว่ากลุ่มฮิซบอลเลาะห์นั้นจะมีการเคลื่อนไหวอย่างไร เพราะว่าในช่วงเวลานี้ครับมันเกิดเรื่องของช่องว่างสุญญากาศในแง่ของผู้นำและก็คิดว่าอีกไม่นานนะครับฮิซบอลเลาะห์เนี่ยก็คงจะต้องมีผู้นำคนใหม่ จะต้องมาเติมแต่งช่องว่างตรงนี้ฮะ และพวกเขาเนี่ยก็กำลังเฝ้าจับตาอย่างใกล้ชิด ในขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ยังไม่ได้มีการออกคำสั่ง ให้ทหารอเมริกันนั้น ที่ประจำการอยู่ที่ไซปรัสครับจะต้องทำการอพยพพลเมืองชาวสหรัฐ ออกจากดินแดนของเลบานอนแต่อย่างใด ถึงแม้ว่ามันจะมีกระแสข่าวมาบ้างแล้วว่า สหรัฐอเมริกาได้ทำการเตือนพลเรือนของตนเองนะครับให้ออกจากพื้นที่ของเลบานอนเพราะหวั่นเกรงเรื่องของความปลอดภัยนั่นเอง